สวัสดีครับพี่หนึ่งนะครับ ช่องเที่ยวใกล้ตัวครับ วันนี้พี่หนึ่งนะครับก็ว่างนะครับ เมื่อเช้าไปทำงานมาเสร็จงานแล้วนะครับ แล้วเราก็ว่างอีกครึ่งวันนะครับ เราก็เลยตั้งใจคิดว่าก่อนจะกลับเข้าบ้านนะครับ เราไปช้อปปิ้งก่อนดีกว่านะครับ วันนี้พี่หนึ่งก็จะไปดูรองเท้านะฮะไปดู Adidas นะฮะที่ Central Village นะครับ ก็คือไม่ไกลจากนี่สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ Central Village นะครับ ไปดูรองเท้ากันนะครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าไหนๆก็ไปแล้วเนี่ยก็ไปถ่ายให้กับ เพื่อนๆ FC ดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเซ็นทรัลวิลเลจเป็นยังไง แต่หลายๆคนคงเคยมาแล้วล่ะนะครับ แต่คนที่ไม่เคยมาก็อ่ะดูพร้อมๆกันไปแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเติมพลังก่อนนะครับ เดี๋ยวไปซื้อกาแฟกระป๋องสักนิดนึงนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็ไปเซ็นทรัลวิลเลจกันครับ ไปครับ
ใช้ทางออกเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบางนาตราด
มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จอดรถแล้วนะครับ ตอนนี้คือแดดแบบโอ้โหฉ่ำใจไทยแลนด์มากนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ข้างหน้าเซ็นทรัลวิลเลจแล้วนะครับเดี๋ยวแผนกล้องไปให้ดูนะฮะ นี่ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ไปเดินเล่นๆกันนะฮะ ไป เข้ามาก็จะเป็นแบบ ร้านต่างๆนะครับ เรียงๆกันแบบนี้นะฮะ ร้านแบบ ยี่ห้อทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ Victoria's Secret นะครับ คือร้านเยอะมากอะฮะ Bath and Body Works นะครับ เยอะเลยคุณผู้ชม ข้างในคือกว้างโคตรเลยคุณผู้ชม กว้างขวางมากเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเรามากันวันธรรมดานะครับ คนก็เลยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ ชาวต่างชาตินะครับ ชาวจีนเอ่ยแขกเอ่ยนะฮะ เยอะเลยวันนี้ฝรั่งด้วยนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรเหมือนกันนะครับ ไปดูกัน ขอแวะร้านนี้แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม ร้านบิวเทรียมนะครับ เย็นมากเลยข้างในคือเย็นมากเลยนะฮะ ไม่รู้จะซื้ออะไรแต่ว่าขอเข้ามาดูก่อน วันนี้วันธรรมดานะครับ คนน้อยมากเลยคุณผู้ชม คนไม่เยอะนะครับ เดินชิลมากเลยอะ อากาศก็โอเคมันร้อนแหละแต่ว่ามันก็ร่มนะฮะมันก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้อยู่ได้เนาะ มาเที่ยวกันเยอะๆครับเลิศมากสนุกมากเลยอะ โอเค ไปครับ ขึ้นรถกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินที่ Central Village นะครับ สุวรรณภูมิ ของก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ร้านค้าอะไรเงี้ยก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ คนก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ วันนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นวันธรรมดานะครับ โอเคประมาณนี้ละครับหน้าเมือกมากคุณผู้ชม ขอโทษทีนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าจะดูกันต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ